เบรกมาว่ะ free spin มาว่ะเพื่อนๆว่ะ 1,300ว่ะ บวกอีก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาเจอกันในเกมนายอำเภอนะวันนี้ทุนที่ 2,000 บาทนะเพื่อนนะ มา bet เท่าไหร่ดีทุกคนดิ bet ประเดิมมา 20 บาทไปก่อนนะเพื่อนนะ มาผม เข้าฟรีให้หรือเปล่านะเพื่อนนะ ดูว่าวันนี้จะซื้อเลยหรือเปล่านะผม ว่าจะซื้อเลยเหมือนกันนะวันนี้นะเกมนี้เห็นคนแบบซื้อเยอะกันมากอะผม เห็นแบบมีแต่คนซื้อกันเล่นอะ หมุนไปเล่นๆสัก20หมุนไปมา ก็ขออภัยกับน้ำเสียงด้วยนะผมช่วงนี้คันคอนิดหน่อยนะเพื่อนนะ มา ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเล่นนะผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ผมฝากถอนขั้นต่ำแค่ 10 บาทนะเพื่อนนะฝากได้ธนาคารทั้งซูมนี่เวลเลยนะผมมาลองเล่นกันดูได้นะผมเว็บไซต์ของเราฝากขั้นต่ำแค่ 10 บาทจริงๆนะผม มา โอ้ย เกินไป หายไปแป๊บเดียวหายไป200แล้วนะเพื่อนๆนะ แป๊บเดียวจริงๆนะ เกิน โอ้ย แต่ก็ได้กำไรมานิดหน่อยอยู่นะผมไม่ได้เสียแบบเสียขนาดนั้นนะ ซื้อไปเพื่อน 1,800 ไป เร่งหน่อยครับผมรีบเร่งหน่อยนะรีบเร่งหน่อยนะมา ประเดิมมาผม มา scatter ซื้อ 1,800 บาทมา วิเกิน มาเลยผมวายมา2ตัวแรกจังหวะนี้เปิดมาอย่างดีเปิดมาโคตรดีครับผม มาต่ออีกหรือเปล่ามาต่ออีกหรือเปล่า มาต่ออีกหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกว่าเข้าให้นะเข้าให้หรือเปล่าบอกฟรีหรือเปล่า บอกฟรีให้หรือเปล่าโอ้โหบอกฟรีให้อีก4 free spin นะเพื่อนนะ มาเดี๋ยวผม ถือว่าดีนะวายเข้า2ตัวแล้วบวกฟรีให้นะผม ขอมา3ตัวแล้วเปล่าเพื่อนว่ะ จัดเต็มจัดเต็มดอกนี้ ขออีกหน่อยขอไวคิวมาคิวมาสวยสวยสวย ไงต่อยังไงต่อมาให้หรือเปล่ามาให้อีกหรือเปล่า ขออีกหน่อยขออีกหน่อยวายแถวกลางคูณ5ว่ะวายคูณ5มาว่ะเพื่อนๆว่ะ ดอกนี้เท่าไหร่349 บาทซื้อไป 1,800 น่าจะแตกให้หรือเปล่าขอกำไรคืนก่อนขอกำไรคืนก่อนตัวนี้ไม่ขออะไรมากขอกำไรคืนก่อนผม ขออีกหน่อยได้ไหม โอ้ยดอกนี้เท่าไหร่619 บาทนะ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำไรอีก300อีก2หมุนยังไง เออ scatter ไม่มาเลยว่ะ ไม่ใช่วายไม่มาเลยว่ะ วายมาแถว2อีกตัวหนึ่งเนี่ยบันเทิงเลยนะเพื่อนนะ ตอนนี้เท่าไหร่เคมาสวยดอกนี้รวมๆ349 บาทจ่ายถูกจัง คือรวมๆได้มา203เอ้ย2,300 บาท 2,300 นะขออภัยด้วยเพื่อนพูดผิดพูดถูกนะ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะเว้ย มาดิซื้อต่อไป1,800เมื่อกี้นะมา วายมาสวยล็อกไปผมวายจะล็อกนะเพื่อนนะวายจะล็อกนะฟีเจอร์เกมนี้ก็ ถ้าวายเข้าวายจะล็อกไว้นะผม มาต้องโอ้โหมา มาว่ะ scatter มา2ตัวว่ะ เข้าหน่อยเข้าหน่อย สวยอยู่มาอีกตัวนึงปะ ตัวนึง มา บวกฟรีไปบวกฟรีไปบวกฟรีไป โอ้โหเสียจัดเสียจัด หลอกให้ดีใจทำไมก่อน เฮ้ยอย่าบอกว่าเข้าฟรีบวกฟรีไปอีก4ว่ะเพื่อนว่ะมาอยู่นะมาอยู่นะ มาอยู่นะ ขอให้แตกเถอะวายเข้าอีกสัก2ตัวได้ปะ ว่าไปได้หนึ่งดอก แต่โคตรถูก เฮ้ยบวกอีกทีดิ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 โอ้โหไม่มาว่ะเพื่อนว่ะ ขอแตกๆหน่อยดิมีดิมุย เออว่ะโอ้โหไวมาทำไมแถวหลังก่อน ขอหน้าๆโอ้โหวายมาโคตรสวย วายมาโคตรสวยตรงนี้277 บาทขอแถว2อีกตัวนึงอะ แถว2อีกตัวนึงโอ้โห เท่าไหร่ตรงนี้ ลองท้าย โอ้โหวายไม่มาว่ะเพื่อนมาเสียจัดเลยอะ ถ้าวายมาแถว2อีกตัวนึงนะ โอ้โหได้กำไรเท่าทุนนะถือว่าได้กำไรมา74 บาทอยู่ ไม่ถือว่าแรงนะ ไปซื้อหมดตัวไป 2,400 บาทมาจังหวะนี้ ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผม ดูผมเพื่อความบันเทิงนั่นแต่ไปซีเรียสนะผมอย่าไปดราม่านะเพื่อนนะ วายมา2ตัวแล้วว่ะจังหวะนี้ บวก spin ว่าโอ้โหนึกว่าจะบวก spin ให้นะ มาอีกตัวที่แถว3อ่ะขอแถว3ขอแค่แถว3ขอวายแค่แถว3ตัวเดียว ขอแถว3ได้ไหมโหแถว2มาก่อนว่ะ โหเสียดายจัด ดอกนี้มาดิ แตกไป500 บาท มาได้ผม <coughs> บวกฟรีไปดิ โหไม่มาว่ะ มา2หมุน มาจังหวะนี้บวกฟรีไปขอฟรีขอฟรีขอฟรีโอ้โห วายมาโคตรสวยถ้า free spin มาอีกดอกโอ้โหวายสวยจริงเพื่อนๆ วายสวยจริงวายสวยจริงโอ้โห วายโคตรสวยบวกฟรีเหอะบวกฟรีเหอะบวก free spin เหอะ เบรกมาว่ะ free spin มาว่ะเพื่อนๆว่ะ 1,300ว่ะ บวกอีก4นะบวกอีก4นะ มาดิวายมาเต็มแผงแล้วว่ะไม่แตกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะดอกนี้นะ ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยตัวแพงๆเข้าหน่อย ขอแค่ตัวแพงๆอ่ะแตกแน่นอนนะเพื่อนนะ ตัววายมาสวยจริงดูดิโอ้โหเอาจัด เอาจัดเลยว่ะเพื่อนเอาจัดเลยว่ะมาอีกโหตัวเพลงไม่เข้าแถวแรกเลยอ่ะ ตัวเพลงมาหน่อยตัวอักษรผู้หญิงมาก็ได้อะไรก็ได้มาดิ มาดิ สวยสวยสวย ดอกนี้เท่าไหร่ 1,000 บาทมาอีกเหรอดอกสุดท้ายว่าไงดอกสุดท้ายโอ้โหตัวเพลงไม่มาว่ะเพื่อนว่ะ เสียจัดเลย468 บาทรวมๆได้มาโอ้โหโคตรเยอะ 6,322 บาทนะเพื่อนนะ ถือว่าคุ้มเลยนะผมซื้อมา 2,400 บาทได้มา 6,300 บาทนะ บวกลบคูณหารไปน่าจะได้ประมาณแบบ 3,900 อ่ะประมาณนั้นเพื่อนนะ ถือว่าโอเคเลยนะผม มาดิหมุนอีกหน่อยแล้วเพื่อนเนาะเผื่อจะเข้าฟรีเองนะ แต่มันเข้ายากเหมือนกันนะผมเกมนี้นะ ไม่ค่อยได้ผมเล่นว่าไม่ค่อยได้เหมือนกัน มันเข้าไม่ค่อยเข้าฟรีนะเกมนี้ ใครดวงดีๆหน่อยก็มาเล่นได้ดูได้นะผมเดี๋ยวผมไปทิ้งลิงก์ไว้เนาะฝากถอนค่าต่ำแค่10 บาทแล้วผมฝากถอนถ้าธนาคารแล้วก็ทูนี่เลยนะ มาเล่นกันด้วยเพื่อนๆนะโอเคผมว่าผมจะพอแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ไว้เจอกันครับผมทุกคน สวัสดีครับผม